หืมนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขาเป็นคนพิการที่แขนขาอ่อนแรงแต่ยังต้องการที่จะสู้อีกอย่างนั้นหรือ แม้ว่าส่วนล่างของจินวูอี้นั้นจะพิการ แต่ว่าระดับการบ่มเพาะของจินวูอี้ในปัจจุบันก็ยังสูงกว่าของระดับเสี่ยวหาน และอีกอย่างหนึ่งในมือของจินวูอี้ยังมีดาบที่เป็นระดับศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย แต่จะให้เปรียบเทียบกันยังไง ยังไงเสี่ยวหานก็คงจะดีกว่า เพราะว่าเขาเป็นคนปกติ ถ้าหากในการต่อสู้เป็นตาย ข้าจะยอมเสียหน้ามากกว่าที่จะยอมตายเช่นนี้ นี่มันเป็นการเสียเปล่าประโยชน์เสียจริงๆ สาวน้อยเจ้าเป็นอะไรกัน ถ้าเจ้าไม่เห็นด้วยกับการแต่งงาน ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะปฏิเสธแล้วไม่ใช่หรือ ชายที่มีชื่อว่าเสี่ยวนั่นกำลังจะตาย ข้ารับประกันได้เลย เพราะว่าขาของจินวูอี้น่าจะหายดีแล้ว แต่ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นการแสดงละครเพียงเท่านั้น โดยพื้นฐานทั่วไปแล้ว เขาคงจงใจให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ท่านพี่ข้าก็คิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันค่อนข้างแปลก เพราะว่าจินวูอี้นั้นรู้สึกว่าจะมีพลังเหนือกว่าคนที่ชื่อเสี่ยวอะไรนั่นอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ศิลปะการต่อสู้ของจินวูอี้นี้ค่อนข้างน่าประทับใจ หากไม่ได้ตั้งใจที่จะชนะก็จะชนะไม่ได้ การใช้เทคนิคของเขานั้นจะเป็นการตัดสินครั้งเดียวเพียงเท่านั้นที่จะล้มคู่ต่อสู้ลงได้ ข้าเข้าใจแล้วท่านพี่ หากจินวูอี้ผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียวในการฆ่าเสี่ยวหานนั้น เขาจะถูกหยุดโดยผู้อาวุโสของเมืองหิมะสีเงินอย่างแน่นอน ดังนั้นในสถานการณ์นี้เขาจึงหาโอกาสที่เหมาะสมที่สุดในการสังหารเจ้าแซ่เสี่ยวนั้น หืมนี่มันมีเกล็ดหิมะด้วย มันหนาวเย็นจริงๆ จินหวูอี้เจ้าพลาดแล้วที่มาสู้กับข้าในครานี้ ถึงแม้ว่าศิลปะการต่อสู้ส่วนกงของเจ้าจะมีระดับที่สูงกว่าข้าก็ตาม แต่เจ้าก็ยังเป็นเพียงแค่คนพิการอยู่ดี ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดความแค้นในครั้งนี้ข้าก็จะได้สะสางสักทีเหยาเอ๋อเหยาเอ๋อน่ะต้องเป็นของข้าเท่านั้น ถ้าหากเจ้าตายไปแล้วแล้วก็เหยาเอ๋อต้องชอบข้าแน่ฮ่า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 ถ้าหากข้าไม่ได้คนอื่นก็อย่าหวังที่จะได้ครอบครองเลย หืมนี่มันอะไรกัน <coughs> ฮะอะไรกันมันพิการมากว่า10 ปีแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเหรอทำไมขามันถึงมาเตะข้าได้กันล่ะ หมัดนี้สำหรับความโกรธของข้าสำหรับ10 ปีที่ผ่านมาและความอับอายที่เกิดขึ้นทั้งหมด และนี่รับไปสำหรับพี่ใหญ่พี่สะใภ้พี่สองและหลานชายทั้งสองคนของข้า และนี่คือสิ่งที่เจ้าทำกับหยาเอ๋อรับไป ฮือ เป็นไปไม่ได้นี่มันไม่ใช่ความจริง จินหวูอี้ได้ระบายอารมณ์เชิงลบทั้งหมดในช่วงตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมา เสียงระเบิดของกระดูกของเสี่ยวหานนั้นเป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดสำหรับจินหวูอี้ในตอนนี้ เช่นเดียวกันกับสิ่งที่เสี่ยวฮั่นเคยทำไว้กับจินหวูอี้ จินหวูอี้จะไม่ต่อยให้เสี่ยวฮั่นจนถึงตายเขาจะปล่อยให้เสี่ยวฮั่นทรมานและตายอย่างช้าๆหลังจากความเจริญรุ่งเรืองของตระกูลจินที่ผ่านมาต้องพังทลายลงและข้าต้องทนทุกข์ลงกว่าเวลา10 ปีทั้งหมดนี้เกิดเพราะไอ้คนคนนี้การตายอย่างง่ายดายเช่นนั้นมันจะทดแทนได้อย่างไร จินหวูอี้ไม่เคยเกลียดชังใครมากขนาดนี้มาก่อนแม้ว่าเขาจะเป็นศัตรูก็ตามการฆ่าเขาด้วยดาบเล่มเดียวจะไปเพียงพอได้อย่างไรกันสำหรับเสี่ยวฮั่นนั้นการทรมานมันอีกยาวนาน หานี่มันกล้าดียังไงกัน หานี่มันอาวุธวิเศษอาวุธศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว ทำไมตระกูลจินถึงมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์เวทมนต์มากมายขนาดนี้กัน หา นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน เฮ้เฮ้นี่ท่านคิดจะเข้าไปแทรกแซงระหว่างการต่อสู้ศึกเป็นตายของลูกผู้ชายอย่างนั้นหรอ นี่ท่านเป็นผู้อาวุโสแบบใดกัน ข้าขอถามหน่อยเถอะ ไอ้เจ้านายน้อยเสี่ยวนั่น มันต่อสู้ในนามของเมืองหิมะสีเงินไม่ใช่หรอ แล้วนี่มันหมายความว่าอย่างไร ข้าอยากจะได้ดาบเล่มนั้นจริงๆ ถ้าหากข้าลงมือฆ่าเขาแล้วเอาดาบเล่มนี้มาเป็นของข้าล่ะก็ ฮึฮึฮึเจ้านี่มันปากดีเสียจริงๆ จุดคบเพลิง และเมื่อมีการจลาจลได้เกิดขึ้นแล้วทุกๆคนต่างเข้าร่วมในการต่อสู้ในครั้งนี้ โดยนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ก็เท่านั้น